สวัสดีครับพี่น้อง คลอดลูก
อุ้มเอาแม่ อุ้มเอาคลอดลูกแล้ว ลูกรู้แล้ว อยากตลอดลูกรีบ
จุกดักให้มันดู
แย่พี่เหม็นอีหลีได้พี่ป๋อมแป๋ม
เป็นโจกยังอะ
เอาอีหลีนะ
หอยหยัง
เน่าเน่าอีหลี
คนหลังหอยกันเนาะ
หอยไผ
หอยพี่ป๋อมแป๋มเนา
แรงมาก
เอ้าก็หอยพี่ป๋อมแป๋มแล้วก็พี่ป๋อมแป๋มไปล้างหอยนะก็หอยพี่ป๋อมแป๋ม
ไปไปกำกับพ่ออีพ่อเฮ็ดคือพ่อศูนย์ผู้ใดบ้านแม่จะบอกพนนแม่ไปเบิ่งไหมสิไหมก็มาศูนย์ให้ดี
อุ้ย
ไปเด้อไปเด้อพี่ปอมแปมออกลูกพะนะนึกว่าแทงนึกว่าลูกบ่เห็นพี่น้องคะมื้อนี้ก็เบิดมื้อคิดว่าสิเบิดเดึกเติบอยู่พี่น้อง
อ่ะปอมแปมมาอีกแล้วพี่น้อง
ของของเซโก้ของพี่เราเขียนว่ามายืนตรงนี้หน่อย
เออ
อะไรอะไรอยู่อะไรอ่าเอาหายไปไว้เหมือนเดิมลูกเอามาพี่โต้เข้ามาตรงนี้ไม่ไม่พี่โตพี่โตอะพี่โตพี่โตพี่โตมาตรงนี้เดี๋ยวผมผมรับผ่านไหลตอนกำลังนั่ง เดี๋ยวอ่าอันนี้บอสบอสโจนนั่งก่อนมันกำลังคุยกันอยู่เดี๋ยวอันนี้เป็นอะไรก็
นอน เราจะแมวหน่อย
เด้เด้ปั๊มแปมปั๊มแปม
ผมไม่ใส่หมวก
ขยับมาทางขวานิดนึงลูกทางขวากล้องอีกอีกอีกนิดนึงอีกนิดนึงปั๊มแปมอีกนิดนึงลูกพร้อม
เออพี่น้อง
กล้องแอน
อ๋อคือนางเว้าคนเดียว
นั่นนี่ต่อเด้อนั่นน่ะนั่นน่ะนี่ต่อนั่นน่ะนี่ต่อ
เอาผู้ใดรักของเป็นหยัง
อืม
มีหมูปลา มีหมูปลาพี่ของพี่เลยล่ะ
เดี๋ยวของน้องหรือของพี่ ของหลาของหลา
ไปหอด
ว่าเป็นของพี่
ภายในยี่สิบสิงหานี่รถแห่ไปฟรีครับ
โอ้โห
ป้าคืองามแท้
ไม่ งานอ่างานวันเกิดพูดผิดยี่ห้าสิงหา
รูปนี้สวย
ถ้าสมมติว่าได้ห้าหมื่นวิว
เอามาให้เจ้าของไหม
ตอนนี้ได้เท่าไหร่แล้วเนี่ยจ้ะ
ห้าหมื่น
หมอน
เสี่ยอาร์มจะเอารถแห่ไปฟรีเลยงานวันเกิดผม
ตอนนี้ได้หมื่นสองแล้ว
หมื่นสอง
มาแล้ว
งานอิหยังวันเกิดพ่ออิหยัง
ยี่ห้าสิงหาวันเกิดพ่อ
โอ้ เจ้าก็สิให้เราไปทุกงานแท้
อืมพี่ตัวเราเนี่ย
เอา วันเกิดมือเดียวทุกงานแม่มึงนี่ใส่ที่นี่
ไปเดี๋ยวไม่เป็นไร เดี๋ยวเอาจักรยานไป
สวยอะเนาะ
ลายังว่าจ้างลา
สอดกลุ่มปิ่นมาก
บอบอ
ไปพ่อ
เอาไป
เอ้า
พ่อพ่อการใช้
เออเออเออ
จ้างลาไป
จ้างเท่าไหร่ จ้างจักบาท
จ้าง จ้างลาไปร้องให้พ่อ
จ้างเท่าใด
จักบาท เออ
เดี๋ยวเดี๋ยว
จ้างแล้วก็จ้างนักดนตรีจ้างแล้วก็
จักบาท
จักบาท
โอ้พ่อก็จ้างลาก็แล้วแต่พ่อแล้วแล้ว
เอา เอา
เอาเท่าใด
เอาเท่าไหร่ก็จะ
เอาเท่าไหร่อะ
เอาเท่าใดลูก
บอกมาตัว
เอาเท่าใด
อ่าอ่าตั้งราคาเลย
ไปบุญน่ะมันบ่แพงดอก
ก็นั่นล่ะเท่า
เท่าใด
จักบาท
ไหร่ เอา
เว้ากับพ่อโจเอา
เอ๊ะ
เอา
โอ
โอ้
เก่งน่ะ
งานวันเกิดก็จ้างบ่ต้องไปจ้างหมอลำผู้ใดก็จ้างหมอลำอุ๋งอิ๋งนี่ล่ะไปนำก็สิเป็นหยัง
เออ
รู้แต่ว่าจ้างเท่าไหร่
อืม
เอาค่าจ้างเท่าใด
เออ
หล้าบ่รู้ค่าตัวหล้าบ่รู้ว่าเท่าใดของหลานต้องถามพ่อโจ
นะ เอา ไปซอยไปซอยมันจั่งซี้แหม
บ่บ่แม่นงานการกุศลนี่ให้หล้าไปช่วยนี่
เอา
เกิดพ่อได้ลูก
บ่ต้องจ้างนะศิลปินดัง
เอาเอา
ก็นั่นแหละสิเอาเป็นศิลปินเนี่ยสิเอาจักบาท
ตีราคามา
เอ้าก็สิบ่ให้อาจารย์นักดนตรีไปนำ
มีพร้อมรถแห่พร้อมแล้ว
อืม รถแห่ไส
เออ ในใจนี่ล่ะ
รถแห่
หล้าบ่รู้
เอ้า
ถามพ่อ
บ่เกี่ยวกับพ่อโจ
รับเชิญ รับเชิญ
เกี่ยวก็มัน
รับเชิญคนเดียว
รับ
แล้วรูป
แหม
เชิญ
นี้ล่ะ
รับเชิญคนเดียวแหม
ก็ยังว่าหล้าอยู่ในสังกัดพ่อโจหล้าบ่
ก็รู
แล้วรูป้นี้ล่ะ
บ่รู้
พันห้าไป
โอ๊ยพันหาซื้อขี้มากินก็บ่อิ่ม
เอาอันนี้อันนี้ไม่ไม่หน่อยไหม
ค่าน้ำมันรถก็เบิดแล้ว
พันห้าไป
เออค่าน้ำมันนั่นล่ะ
เอาเอาเท่าใดเอาจักพันเอา
ที่เหลือมันไม่ได้เคลือบไง
บ่ทันบอก
เอา
จะคุยกันหลัง
โอเค โอเค โอเค
อืม คุยกันหลังไมค์พี่น้อง
ก็อาจจะปริ้นตัวนี้ออกมาแล้วให้นายเซ็นไง
บอกพ่อสิจัดอยู่ไส
โขงเจียมอยู่บ้านพ่อ พ่อถวายพระประธานด้วย
นั่นเห็นบ่
มีรถแห่ด้วย
จ้างลาไปนั่นล่ะดีแล้ว
ก็นั่นไงก็เท่าไร ถ้าไม่เอาก็จะได้จ้าง ใครใคร
ค่ารถแห่
ใครรถแห่
ค่ารถแห่
เอา
เพิ่นสิเอาหมู่เดียวไป
ให้รถแห่หลายๆเพิ่นไปรับหลาก็ได้
ก็รู้
มันบ่นั้น
ใครรถแห่น่ะ ถ้าถึงห้าหมื่นวิวเขาจะไปฟรี
มันอยู่ไป
ห้าหมื่น sub
เออ ห้าหมื่นซับ
ถามเลาก่อน
แต่ว่า
บ่แม่นพ่อเว้าเองเออเอง
ไม่ไม่ต้องถาม
สองหมื่นไปแล้วสองหมื่นมาวันเปิด
เดะ
สองหมื่นสาวน้อยแล้ว
ใช่
ฮะ
สองหมื่นมาสาวน้อยแล้ว
เออห้าหมื่นอันนี้ไปอีกนี่
ใช่
สิงหานี่
อืม
อู้
ยี่ห้าสิงหาวันเกิดพ่อนี่
แต่ว่าฝนตกตอนนี้
เธอน่ะจะเอาค่าตัวเท่าไหร่
บ่รู้พ่อก็ต้องถามผู้ใดรับงานให้หลาพู้นแหล้วเนาะมาถามหลาแล้ว
บ่เกี่ยวกับพ่อโจ เจ้าไปศิลปิน
เกี่ยว
คนเดียวแหม
คร่าวๆคร่าวๆ
คร่าวๆแหม
รับเองบ่ได้หลาอยู่ในสังกัดพ่อโจ
คิดว่าสิเอาจักบาทเอา
แม่นแล้วพ่อกานต์ชัยจั่งสิ
บอกชัดเจนบ่
เออ
ไปขอบอสอีกเที่ยหนึ่ง
รับเองบ่ได้หลายอยู่ในสังกัด
เออเออ
เออ
แสดงว่าเราเก่งเติบเด้อนะ
มาให้ลารับงานเองได้จั่งใด
เอา1,800ไปเอา
อู้ย
ขึ้นอีก
1,800ส่ำมันนั่นซื่อๆเออค่าเครื่องสำอางก็บ่ได้
เออ ค่าเครื่องสำอางได้บ่น่ะ
เดี๋ยว
ค่าน้ำมันพอบ่
เครื่องสำอางก็สองปีบ่ทันได้ซื้ออยู่
บ่พอ อ๋อ
เมื่อกี้ก็อันใส่อันปีกายอยู่
ส่งปีเบิ่งคิด
แต่พ่อมันคันปาก
เดี๋ยวก็ปากฟู
ฟิลเลอร์ฟิลเลอร์เออวันนี้เราบ่ต้องไปอันนั้นน่ะรับวิสีฟิลเลอร์
ตายแล้ว มื้ออื่นรีบเข้าหลายแท่งแท้
มันสิอยู่สิล่ะนี่
สรุปแล้ว เดี๋ยวจะคุยกันหลังไมค์เนาะ
มันสิอยู่สิเงินอยู่สิ
คือดากหมูอะ
อ่ะ
พ่อกี่ตัวล่ะ
ตอนนี้พี่พี่อาร์มบอกว่าจะสองหมื่นแล้วนี่
นี
ทำไง ช่วยช่วยช่วยพี่อาร์มหน่อย
่
สวยต้องท่องคาถาอุ๋งอิ๋งอุ๋งอิ๋ง
นี่ท่องท่องไหมท่องท่องเสีย
โอมจบแล้ว
เวลาสิเป็นไข้เด้อ
โอ้มุงยิงมุงยิงมุงยิงน่าฝากซ่องพี่อาร์ม
สามเที่ยพี่อามสามเที่ย
อืมยิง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 เพียง
อืม
มาว่ามามาว่าเฮาหกสิบปีพุ่นนะ
สรุปว่าค่าจ้างกับบรูซ้ำ
ไป
พ่อนี่แหละ
แม่นรอถามค่าจ้าง
อุ๋งอิ๋งว่าพ่อกานต์ชัยหกสิบปี
พ่อบ่ เราบ่ได้บอกอยู่เดะว่าหกสิบปี
เอิญพญายโจมาถามด้วย
เอ้า
เมื่อมือว่าน
จักบาท
เว้าตอนใด
มีฮอดคลิป
ตอนใด
มือไลฟ์สดหั่นเด้
เออ
รอๆอย่างงี้อายุกี่ปีเนี่ยแน่ต้องมีมันต้องมีเซนส์เนาะ ประมาณกี่ปีอะ
เฒ่าแล้วบอกส่ำนั้นล่ะ
เอาแล้วบอกฉันนั่น
ซ้ำน้ำหนักหั่นละ
พ่อบ่ต้องมาว่าเลย พ่อสิให้หล้าเว้าบอกอายุพ่อจั่งซี้มันก็เป็นเลขเพิ่นก็สิไปตี
บ่แม่น เลขจั่งใดพ่อก็ถูกอยู่แล้ว
บ่แม่นหล้ารู้ทันพ่อ
หก
อืม
แม่น
หลาหูทันพ่อพ่อบ่ต้องมาตั๋ว
หกศูนย์น่ะมันบ่ออกมันออกแล้ว
หล้าผู้ใหญ่แล้วหล้าทันแล้ว
เอ้
อืม
ยหลานผู้ใหญ่แล้ว
หกศูนย์มันออกแล้ว
ใหญ่บักหน่อยหนึง
อุ๊ยแดงนิดนึง
เขาห่มเขาห่ม
เขาว่าไม่ละฝนตก
เอ้า แม่หน่อยไปกินข้าวอยู่ห้องน้ำแต่มันคือไปโดน
แม่น้อยเราไปห้องน้ำตอนนี้เราไปเจอแฟนอยู่คุณ
โอเคครับ
โอ้
อยู่กับแฟนเลย
โอ
อยู่
้
อ๋อเลาเลานัดเจอแฟนแล้ว
กับแฟนเลย
เอาบ่มาเลยบ่
บอกแล้วเดินยังอยู่ในวัด
บ่มาดิ นี่เด็รถ
เราไปพ้อผู้บ่าวแล้ว
เอ้า รถจอดกุ้งเอากลับแล้ว
คือว่าจั่งซั้นน้อบัดนี้แม่ข้อย
ติดแฟนอยู่นำแฟนเลย
คือเป็นจั่ง
เจ้าก็สิได้ย่างเมื่อแล้วบัดนี้
ก็ว่าจั่งซั้นเนาะบัดนี้ซั้น โอ๊ย ก็เลยสิบ่รู้ค่าจ้าง
เอาอีหลีเดะนี่พ่อกานต์ชัย
ฮะอิหยัง
แม่พี่หอมน
จ้างหลายแหม
ก็จ้างจั่งใดบ่ทันรู้ราคาสิไปจ้างจั่งใด
โอ๊ยเซาเว้านำพ่อกานต์ชัยดอก
เออ
เออ
เว้าแฮ่งเว้าแฮ่ง
สองหมื่นไปสองหมื่นเอาขาดตัวเลย
สองหมื่น
สองหมื่น
ถามแม่หน่อย
นะ
บ่บ่สองหมื่นน่ะลูก พ่อกานต์ชัยเลาหมานเดะเดี๋ยวเนี้ย เงินเลาหลายหลาย
ก็เลยสิเฮีย
เศร้าเบาดอก
ปวดขาแล้วซั้น
พันแปดก็บ่ไปสองหมื่นก็บ่ไป
พ่อบ่เอาหล้าไปก็แล้วแต่พ่อ
เอื้อ
อืม บ่ล่ะไปก็ได้ตั่วพ่อ
หมายความว่าจั่งใดน้อ
ไปถามต้นสังกัดจักบาท
หล้าก็ได้แต่บอกพ่อส่ำนี้ล่ะ
อืม บอกว่าจั่งใดลูก
บอกว่าจั่งใดเอ้า
หล้ามาครึ่งทางพ่อแล้ว
โอ้ยปากคือโปขึ้นแล้วลูก ลิปสติกหมดอายุ
เอาอีหลีบ่
เออ
เออ มันเหมือนเริ่มโป๊อีหลีเดะ
คือโป มันคันบ่
อืม
เออมันคือโป๊ขึ้นเอาคือไปแล้วล่ะฟิลเลอร์
มือฟิลเลอร์
อ่ะพ้อกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับ สวัสดีครับผม
แล้วแต่พ่อเด้อ
เออเรื่องที่พ่อเลย
พระ
คิดดีๆนะ
เออ
อิหยังนี่
ถ้ายังเห็นหลาว่าหลาเป็นลูกเด้อพ่อ
อืมเอื้อ
คันเห็น คันเห็น
อืม
คันเห็นว่าพ่อเป็นพ่อก็ไปฟรีแหล้วเนาะ
อืม
เออ
ว้าโธ่
เอา
ไปสิว่าซั่นให้ลาหางานแหน่มันก็ได้
เออ เน็ตก็บ่มีพี่น้องเอ้ย
เอาพี่น้องสำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้แล้วเจอกันคลิปต่อไปค่ะพี่น้องขอบคุณทุกกำลังใจเด้อ
จ้า สวัสดีจ้า
ฝากคอมเมนต์กดไลค์กดแชร์ให้นำเด้อค่ะพี่น้อง
อ้วน